คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมนะขณะนี้เราอยู่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม กับความสวยงามยามเย็นนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ปราสาทภูมิโปนนั่นเองนะท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะที่ปราสาทภูมิโปนนั่นเองนะท่านผู้ชม เรามาพบกันทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะซึ่งเราเปลี่ยนชื่อช่องจากชื่อช่องคนหน้าตาดีเนาะ ว่าหลายๆคนก็บอกว่าชื่อช่องคนหน้าตาดีอาจจะเป็นช่องเหมือนไม่ใช่ช่องหวยนะท่านผู้ชมเราก็เลยกลับมาใช้ช่อง คนส่องเลขเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมซึ่ง เราประเดิมคลิปนี้คลิปแรกนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ในคลิปคลิปนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะซึ่งประเดิมเป็นคลิปแรกของแอดมินเทพนัสกรนะ ทางช่องคนส่องเลขนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมถูกหวยกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชมงวดที่แล้วถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันบ้างไหม อย่าลืมติดตามทางช่อง คนส่องเลขรวมทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะเพราะงวดที่แล้วช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงให้ถูกทั้งบนและล่างกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะติดตาม ช่องของแอดมินทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมเพราะว่า ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดตัวเลขสวยๆจากช่องของเรานะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมว่าจะเป็นทางช่องคนส่องเลขหรือทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเนาะอย่าลืมติดตามทั้งสองช่องกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินเปลี่ยนชื่อมาใช้ช่องคนส่องเลขแล้วนะท่านผู้ชมหลังจาก หลายๆคนเนาะบอกว่า ช่องคนหน้าตาดี <laughs> มันเหมือนไม่ใช่ช่องเลขนะท่านผู้ชมก็เลยกลับมาใช้ชื่อช่อง คนส่องเลขเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปดูนะวันนี้ มีแม่เนาะมาช่วยขอ หวยกับแม่ตะเคียนเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะเดี๋ยวไปดูแม่กันเลยนะท่านผู้ชมว่าท่านจะให้ตัวเลขตัวไหนให้กับเราเนาะ เห็นไหมแม่ เอาตามที่สายตาแม่เห็นเนาะ
เป็นตัวที่หนึ่ง
ไหนแม่ชี้ให้หน่อยครับ
เหมือนเราเลขเบิ้ลหนึ่ง
ได้เลขอะไรครับเห็นตัวไหนแม่เห็นตัวไหน เอาตามสายตาแม่เนาะ
อืม เห็นห้าสาม
แม่เห็นห้าสามบอก
จ้า
อืมชัดไหมครับ
อันนี้เลขห้าห้าอันนี้เลขสองสาม
อืม แม่เห็นห้าสามเนาะ
ตรงนี้แหละจ้า
อืม อาจจะถามแม่ก่อน แม่หันหน้ามาดูกล้อง อืมเดี๋ยวจะถามแม่ก่อน แม่เห็นชัดเจนไหม
เห็นชัด
เห็นชัดเจน เห็นเลขตัวไหนขึ้นก่อนครับ
จ้า เห็นเลขห้า
เห็นเลขห้าขึ้นก่อน
ค่ะเลขสามข้างหลัง
แล้วก็มาเห็นเลขสามข้างหลัง
จ้า
อืม
เดี๋ยว
เห็นห้าสาม
จ้า
ห้าสามสามห้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ในงวดประจำวันที่สิบหกนะท่านผู้ชม
อืม
วันนี้แม่ก็มา ขอตัวเลขให้กับเราเนาะ ขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองให้กับเราเนาะ
จ้า
ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะแม่เนาะ
จ้าโชคดี
คนที่เข้ามาดูในคลิปของเราเนาะ
จ้า
ทางช่องคนส่องเลข
ส่งท้ายปีเก่าจะได้ต้อนรับปีใหม่
อืม ครับ จะได้มีเงินเนาะแม่เนาะเที่ยวปีใหม่นะครับ
จ้า จ้า
อืม เพราะว่าใกล้จะถึงปีใหม่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม เอาให้แม่อวยพรให้แฟนช่อง ทางช่องของเราให้มีโชคมีลาภให้มีสุขภาพที่ดีหน่อย
จ้าขอให้ อวยพรขอให้ทางช่อง
คนส่องเลข
ของ กาของเลขจะได้
อืม
ร่ำรวยร่ำรวยตอนตอนรับปีใหม่
อืม ครับ
หกห้านี้นะคะสาธุ
ครับ อืม ขอบคุณแม่เนาะที่ให้พรเนาะ
จ้า
ให้พรกับทุกๆท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะ
เออจ้า
เดี๋ยวเอาให้แม่ชี้อีกรอบหนึ่งครับว่าแม่เห็นตัวเลขห้าสามอยู่ตรงไหน
ห้าตรงนี้สาม
อืม เห็นห้าสามชัดเจนใช่ไหมครับ
อ่าจ้า
ครับขอบคุณนะครับแม่ครับ ขอบคุณนะครับ
จ้า
อืม วันนี้ให้แม่เนาะมาช่วย ขอตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แม่ก็เห็นห้าสามเนาะ ก็ขอบคุณแม่เนาะที่ว่า นำโชคให้เราในงวดนี้เนาะกับแม่ตะเคียนทองเนาะ
จ้าขอให้แม่ตะเคียนทอง
อืม
ให้โชคให้ลาภลูกหลานที่อยู่ในปราสาทนี้
อืม
งวดที่แล้วแม่ก็ถูกเลขท้ายสองตัวหนึ่งใบแปดสอง
อืม ครับ
ค่ะและถูก ใต้ดินสิบบาทแค่นี้แหละครับ
อืม นี่แหละที่แม่ท่านถูกเนาะ
จ้า จ้า
ขอบคุณแม่มากๆนะครับที่มา ชี้นำตัวเลขให้เราเนาะ
จ้า
ซึ่งมาให้โชคให้ลาภกับเราในช่อง คนส่องเลขนั่นเองนะท่านผู้ชมที่นะที่แม่ขอไว้เนาะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมองดูว่า
จ้า
ตัวเลขที่แม่ขอได้ห้าสามนั้นผู้ชมมองเห็นเป็นเลขตัวไหนเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่
ก็แล้วแต่สายตาแต่ละคนเนาะแล้วแต่ดวงแต่สำหรับแม่แล้ว
ดวงค่ะแล้วแต่สายตาแต่ละคน เออ
ท่านมารูปให้แล้วเนาะมาขอโชคขอลาภให้แล้วเนาะแม่ก็เห็นห้าสามใช่ไหมแม่
จ้า
อืมชัดเจนเนาะ
จ้า
ครับ นี่นะครับที่แม่
แต่แล้วแต่โชคแต่ดวงของทีละคน
ครับแล้วแต่โชค
นี้ก็ ไม่รู้จะชี้ได้ยังไงแล้วแต่โชคแม่ก็เหมือนกันนั่นแหละจ้ะ
อืม ครับแล้วแต่โชคของใครของมัน ครับ
อยากได้โชคได้ลาภเหมือนกัน
ครับ ขอบคุณแม่นะครับ ที่นำโชควันนี้เนาะขอบคุณแม่มาก
ค่ะ
ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมเราก็คงจะตัดจบไปแค่นี้นะท่านผู้ชมพบกันใหม่ คลิปหน้านะท่านผู้ชมนะทางช่องคนส่องเลขนั่นเองนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ